ยอดไม่โตยอดเป็นปลูกยอดไม้มันแล้วครับใบเรื่องไม่โตยอดนะครับผมถ้าใบเกี้ยวต่อยอดไปในยี่สิบวันหรือหนึ่งเดือนนี้คนต้องช่วยกันนะครับผม มาปรับสภาพดินเรียกยอดทุเรียนกันนะครับผม ต้องใจตัวช่วยกันมั่งแล้วครับผมนี่ครับพลูโตครับผม ทุกคนไม่ต้องเชื่อกันว่ามันนี่ดีไม่ดีคอยเล่สักยี่สิบวันผมมาอัปเดตไหมนะครับเอามาลงอะไรตาโตโยดใบเกี้ยวดำโอเคครับแสดงว่าของเขาดีจริงนี่ก็ทำการขุดนะครับผมฟังทักเซเม็ดเซลุ่มนะครับ คอยมาชมกันนะครับผมยี่สิบวันผมจะมาอัปเดตไหมนะครับ ป้ามาชมทุเรียนหลังบ้านกับผมวันนี้ก็ใบเกี้ยวดำขึ้นมาแล้วนะครับผมความงามมาแล้วนะครับผม ใบเกี้ยวดำหมดเลยครับ ยอดก็เริ่มมาแล้วนะครับผม เอ็นยอดเริ่มมาใบเริ่มเกี้ยวครับ บายใจขึ้นกลั่นครับผม จากวันโน้นเรื่อง ไม่ช่วยห้ามเลยนะครับวันนี้ใบดำช่วยแล้วนะครับผมถูกใจได้ทั้งเล็กทุเรียนเริ่มปลูกเลยครับผมควัง
พลูโต ปลูกอะไรก็โต ทักเลย